เก็บโลดนี่ มันแตกละต้นนี้ แตกแล้ว สิสุก ถากอยู่พุ้น
โอ้ พุ้น สูงๆ พุ้นแม่
นี่ข่อยสิเอาอันนี้ก่อน
อันนั้นกินเบิดละ ต่อกินเบิดละ
แหละ
นี่คือบ่เอาหน่วยนี่มันสุกกับต้น
เอามา
โอ้ย โอ้ย สูง ต่อกระจักมากินซะเนาะ สูงปานใดก็มากินได้